หวานใจแอดมินคนตัดไปคือคุณเตย ซึ่งคุณเตยเนี่ยทำ SMILE เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เตยที่ปกติอยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะ อย่าลืมนะ เวลาที่มาจากต่างประเทศมันจะต้องวางแผนว่าจะบินมาถึงเมื่อไหร่เจอหมอเมื่อไหร่ผ่าตัดเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่ไปเยี่ยมบ้านเมื่อไหร่ไปเที่ยวไหนบ้างเขาบินกลับมาที่ไทยแล้วก็นัดตรวจตาคุยกับหมอก่อนน่ะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มาผ่าปี สองพันยี่สิบห้า เนาะเพราะว่าตอนที่ปี สองพันยี่สิบสาม มีเวลาอยู่ในไทยน้อย ก็เลยอยากจะมาคุยอยากจะทราบวิธีแล้วก็อยากวางแผน ซึ่งอันเนี้ยหมอชอบแบบนี้มาก หลังจากที่มาเจอกันปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็วางแผนลางาน แล้วก็บินมาทำในปี สองพันยี่สิบห้า พอปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ได้ เจ็ด วันเวลาน้อย แต่ในเมื่อเราวางแผนอยู่ดีแล้วนะ พอมาถึงเลยก็ทำ SMILE เลยนะก็บินมาเพื่อการทำ SMILE เลยจากออสเตรเลียจำได้ว่าครั้งก่อนที่ตรวจตาแล้วพบเรื่องตาแห้งนะจากปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีเวลาฟื้นฟูเรื่องของตาแห้ง มีการหยอดน้ำตาเทียม แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับตา หยอดน้ำตาเทียมล่วงหน้า สองถึงสาม เดือนเลย ให้ตาไม่แห้งพร้อมที่จะทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นคนไข้ที่น่ารักมากๆ เพราะว่าเขาได้คุยเรื่องของการเตรียมตัวทั้งทางข้อความแล้วก็ทางการโทรไลน์กับพี่ๆแอดมิน นอกจากนั้นเนี่ยก็จะสอบถามเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆรวมทั้งเรื่องของหลังทำว่าจะต้องทำอย่างไร เพราะมีเวลาอยู่แค่ เจ็ด วัน ในเคสนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าแม้ว่าอยู่ไกลแต่ความไกลนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะทำเลสิก และก็เป็นไข้คนหนึ่งที่เตรียมตัวได้ดี จนพี่ๆแอดมินยกนิ้วให้ แม้ว่าอยู่ไกลก็ไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ คุณเตยจากออสเตรเลีย